สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งนะคะ กับรายการ One News at Korat 4 รวดเร็วรอบด้านงานครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชนค่ะ ครั้งที่ 16 ประจำวันพฤหัสบดีที่ 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 โดยมีดิฉันนางสาวนวรัตน์รัตนศรีวรศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการค่ะ ในช่วงแรกของรายการท่านผู้ชมจะได้พบกับช่วง รู้กฎหมายคลายทุกข์โดยคุณสมส่วนสาสินนิติกรชำนาญการพิเศษในหัวข้อเรื่อง การละทิ้งหน้าที่ราชการโดยไม่มีเหตุอันควร ตามด้วยช่วงของท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแจ้งข้อราชการ ท่านผู้ชมจะได้พบกับท่านธินกรชาทอง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 ค่ะ ลำดับถัดไปของรายการท่านผู้ชมจะได้พบกับช่วงของศึกษานิเทศเพื่อนคู่คิดมิตรคู่โรงเรียน ท่านผู้ชมจะได้พบกับท่านวลิสลุตาตามตะคุศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษค่ะ ช่วงรอบรั้วข่าวโรงเรียนและรอบรั้วข่าวเขต ท่านผู้ชมจะได้พบกับคุณครูพัชริดา แก่งทองหลางคุณครูโรงเรียนบ้านคลองตะแบก ตามด้วยการนำเสนอผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศจากโรงเรียนวัดขนงพระเหนือนำโดยท่านผู้อำนวยการทิตินันปวันทกัง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดขนงพระเหนือกลุ่มโรงเรียนเขาใหญ่ และช่วงสุดท้ายของรายการท่านผู้ชมจะได้พบกับช่วง ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพบเพื่อนครู โดยท่านดำเนินเพียรค้า 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 อย่าลืมกลับมาพบกับพวกเราในรายการ One News at Korat 4 รวดเร็วรอบด้านงานครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชน ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปแล้วกลับมาพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ